สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สองราศีการเงินลื่นไหล มีตำแหน่งราชาโชค คิดงานได้เงิน คิดเงินได้งาน ดูดวงหมอลักษณ์ราชสีห์ โหนฟันธง ผ่าดวงสองราศีนี้มีเกณฑ์ดวงการเงินดี ดวงการงานมีความสำเร็จ ช่องทาง งานนั้นมีงานใหม่ๆเข้ามา ส่วนดวงความรักที่เคยยืดเยื้อหรือคาราคาซังต้องรีบจบ จะได้พบเจอกับรักใหม่ๆที่ดีหมอลักษณ์กล่าว ลัคนาราศีกรกฎ ตำแหน่งเงินราชาโชค ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเรือนแห่งความสำเร็จ โคจรเข้าสู่เรือนตน เป็นความมั่นคงประกอบกับดาวเจ้าเรือนการงาน ของชาวลัคนาราศีกรกฎ คือดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนลาภะ มีตำแหน่งเป็นราชาโชค แบบว่าถ้าวางเรื่องเก่าได้ วางเรื่องไม่ดีลงได้ เรื่องใหม่ไหลลื่น ดูช่องทางโอกาสต่างๆ มีความหวังและกำลังใจมันจะลื่นไหลได้เองเช่นกัน และช่วงวันที่ สี่ กันยายนถึง สอง ตุลาคมจะดีมาก ลัคนาราศีสิงห์ รักเก่าไปรักใหม่จะมา ใครที่กำลังคาราคาซัง ไม่จบไม่สิ้น ยืดเยื้อ จะถึงจุดเปลี่ยนในวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลิกจมกับความทุกข์ในความรัก เลิกกับรักเก่า เลิกจบดี เดี๋ยวรักใหม่จะมาใช้ไลกว่าเดิม แล้วถ้าเกิดรักดีอยู่แล้ว จะมีบรรยากาศที่สร้างให้เกิดรักใหม่ เช่น ไปทบทวนรักตอนนี้น่ะ ประเทศก็เปิดแล้ว จะบินนอกประเทศหรือในประเทศ เพื่อกระชับรักก็ได้เลย หรือหน้าที่การงาน การเป็นนักแสดง ย้ายค่าย ย้ายงานที่ใหม่ จะใช้ไลกว่าเดิม และดีกว่าเดิมด้วย ในเรื่องของหน้าที่การงานและเรตติ้ง มีงานมากขึ้น เปลี่ยนใหม่จะดี โบราณเชื่อ สิบห้า สิ่งที่ไม่ให้ทำ หากินไม่ขึ้น คำโบราณได้มีความเชื่อกันไว้อยู่มากมาย ได้กล่าวขานกันเอาไว้ว่า ทั้ง สิบห้า สิ่งนี้ไม่ควรทำกันเลย หลายๆคนอาจจะยังคงไม่รู้และได้ทำกันอยู่เป็นประจำ หากได้ทำแล้วจะทำให้ชีวิตไม่เจริญขึ้น ทำมาหากินไม่ขึ้น มาดูกันว่าสิ่งเหล่านั้นจะสื่อถึงอะไรกันบ้าง หนึ่ง หันหัวเตียงนอน ไม่ให้ตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงหันไปชนกับตัวผนังห้องน้ำ เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้อับในเรื่องของโชคลาภ อย่าตั้งหัวเตียง หันปลายเตียงให้ไปตรงกับประตู ทางเข้าออกพอดี จะทำให้ฝันร้าย และทำให้ไม่มีโชคดีเข้ามา สอง กราบไหว้พระศิวลี มีเวลาแนะนำกันว่าหาโอกาสที่จะไปกราบไหว้ ไปบูชาพระศิวลีที่วัดใด ก็ได้ในพื้นที่ที่อาศัย กราบไหว้ขอพรจะทำให้มีโชคที่ดี มีโชคลาภ มีความก้าวหน้าในด้านของอาชีพการงาน การเงิน มีเงินทองไหลมาเทมาเพิ่มพูน สาม ยักษ์และราหู ไม่แนะนำรูปปั้นยักษ์หรือราหูประดับตกแต่งเอาไว้อยู่ในบ้าน จะทำให้มีปากมีเสียงกันในเรื่องที่ร้อนใจ ขาดโชคลาภ ไม่เอาภาพที่มีความน่ากลัวมาประดับเอาไว้อยู่ในบ้าน จะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้โชคลาภที่เข้ามานั้นหายไปได้ ให้เลือกเป็นรูปภาพธรรมชาติที่สวยงาม มองแล้วมีความสบายตา สี่ ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าเงินใบใหม่ หากซื้อมาน่ะ ให้ใส่เงินจำนวน เก้าร้อย เก้าพัน ไว้ในกระเป๋า ใส่ไว้สักหนึ่งคืนเต็มๆ เป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ให้กระเป๋าใบนั้น ให้ได้เรียกเงินทองเข้ามา มีเก็บมากกว่ามีออกไป และในทุกๆครั้งที่ได้รับเงินเดือนเข้ามาหรือได้รับเงินอะไรเข้ามานั้น ให้เก็บใส่กระเป๋าเงินก่อน แล้วค่อยนำไปฝากธนาคาร จะเป็นวิธีการเรียกโชคเรียกเงินเข้ามาเป็นความเชื่อของคนโบราณ ห้า หมาแมวจรจัด หากได้เจอตามข้างทางหรือเข้ามาในบ้าน ให้อาหาร ให้เขาได้กิน ในวันที่ฝนตกก็ให้เขามาหลบฝน การทำบุญทำทานกับสัตว์นั้น จะทำให้เรานั้นได้รับผลบุญได้รับอานิสงส์อย่างมาก หก ห้องครัว ห้องครัวเปรียบเสมือนเป็นห้องพลังงาน ดูแลทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู ไม่ควรจะปล่อยให้ห้องครัวนั้นมีความเลอะความสกปรก เพราะเป็นห้องที่เป็นพลังของบ้าน หากปล่อยเอาไว้ให้เลอะเทอะสกปรกนั้น เงินทองที่เข้ามาก็จะหายไป เจ็ด ของขวัญผ้าเช็ดหน้า ไม่ให้ของขวัญเป็นผ้าเช็ดหน้ากับคนรักหรือเพื่อนสนิท เพราะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นของขวัญที่ไม่มีโชค หากได้มอบให้แก่กันแล้ว อาจจะต้องมีเรื่องที่ทำให้พลัดพรากจากกัน เก้า กระจก กระจกที่อยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งไหนก็ตาม ควรจะเช็ดทำความสะอาด ไม่ปล่อยให้กระจกเป็นรอย มีความขุ่นมัวหรือรอยร้าว รอยแตก หากมีรอย รอยร้าว แตก ให้ทิ้งแล้วซื้อใหม่ ไม่ควรเก็บเอาไว้ สิบ ทำบุญถวายโลง การทำบุญถวายโลง ให้ไปที่มูลนิธิที่อยู่ใกล้บ้าน ทำบุญด้วยการบริจาค เงินร่วมกันในการซื้อโลงให้กับศพที่ไร้ญาติ จะเป็นการช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้น จะได้รับผลบุญมาก จะทำให้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ สิบเอ็ด เหรียญนำโชค หากเจอเหรียญที่ตกอยู่ตามทางเดิน แม้จะเป็นเหรียญบาทก็ให้เก็บเอาไว้ เหมือนว่าเป็นเหรียญในการนำโชค หากเดินผ่านเลยไป เดินข้ามไป คนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อกันว่าจะทำให้คุณนั้นไม่มีโชคไปทั้งวัน หรือในช่วงระยะเวลา สามถึงเจ็ด วัน สิบสอง ใส่แหวนเสริมดวง ให้สวมใส่แหวนที่ถูกโฉลกกับวันเกิด กับดวงวันเกิดของตัวเอง ควรใส่แหวนชนิดใด แหวนทอง แหวนเงิน แหวนหยก ควรที่จะเลือกเป็นแหวนสีอะไร ใส่ในนิ้วไหน จะเป็นการเสริมการเงิน เสริมบารมี เสริมเสน่ห์ และเสริมหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก สิบสาม พระพรหมศักดิ์สิทธิ์ หาโอกาสที่จะไปกราบไหว้พระพรหม หากอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครให้ไปไหว้ที่หัวมุมสี่แยก ราชประสงค์ โรงแรมเอราวัณก็ได้ หรือที่ศาลพระพรหมแห่งใดก็ได้ทั้งนั้น จะได้สมความปรารถนา เป็นเทพแห่งความสำเร็จ สิบสี่ ไข่และส้ม ในบ้านให้มีตะกร้าแล้วใส่ไข่ หรือผลไม้ส้มเอาไว้ จะเป็นการเพิ่มความสมบูรณ์เข้าไปในบ้าน มีกินมีใช้ มีความสุข ไข่และส้ม เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และในเรื่องของความโชคดี สิบห้า จัดหิ้งพระ จัดวางหิ้งพระ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือพระพุทธรูปที่เคารพนับถือ ดูแลทำความสะอาด เปลี่ยนดอกไม้ ให้มีความสดใหม่อยู่เสมอ ถวายน้ำสะอาด อย่าปล่อยให้มีฝุ่น มีสิ่งสกปรกอยู่ จะทำให้โชคลาภหายไป ยากที่จะเจริญรุ่งเรือง